ครับ สวัสดีครับอยู่เสมดำนะฮะ ตอนนี้จะเป็นด่านควันดำแถวเสมดำนะครับ ก็โดนเรียก ด่านเสมดำนะครับ ตรงนี้ เวลาเราวิ่งพระราม2นะครับ ลงกาญจนามา เลยทางเข้า บางกะดีพระราม2มาก็จะเจอด่านควันดำแบบนี้ ปกติผมวิ่งผ่านรถไม่ตำรวจไม่เคยเรียกนะครับ แล้วก็ถ้าใครหลีกเลี่ยงก็ให้ใช้ทางหลักนะครับ บังเอิญวันนี้ผมวิ่งแล้วผมมาออกทางขนานมันมีอุบัติเหตุเราก็เลยวิ่งทางขนานมา ก็ปรากฏว่าชะลอชะลอแล้วพี่เขาก็เรียกตรวจนะครับ แล้วเมื่อวานผมเอาใบขับขี่เนี่ย ไปถ่ายบัตร เสร็จแล้วพอถ่ายบัตรเสร็จผมก็หา ไม่เจอตำรวจเขาเรียกตรวจควันดำแต่เขาไม่ได้ตรวจควันดำเขาเห็นว่าเป็นรถใหม่ นะครับเขาก็เลย ขอดูใบอนุญาตขับขี่ผมก็เลยเอาในเอกสารเนี่ย ให้เขาดู เพราะว่าเราไปถ่ายเอกสารเมื่อวานนะครับ แล้วเราหาไม่เจอมันอยู่ในรถเนี่ยมันร่วงนะ ก็เลยให้เขาดูเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเช็คก่อน ภาษีมีไหมเพราะว่าเขาเข้าในระบบคอมพิวเตอร์ได้ ภาษีมีไหมภาษีขาดไหมใบขับขี่มีไหมใบขับขี่ขาดไหมก็ให้ผมนั่งรออยู่พักหนึ่ง นะ นั่งรออยู่พักหนึ่งเสร็จแล้ว เขาก็ ค้นหาดูในระบบคอมพิวเตอร์เนาะ ประมาณสัก15 นาทีเสร็จแล้วสรุปว่าใบขับขี่มีภาษีมีไม่ขาดนะครับ เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นขอปรับนะครับ เป็นการไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่ ไปพูดต่อบนรถแล้วกันนะครับ มันตะโกนเสียงดังแหบแห้งนะพระราม2นะครับ โดยปกติถ้าใครวิ่งมุ่งหน้าออกสมุทรสาครนะ ถ้าลงตรงกาญจนาเสร็จให้ใช้ทางหลักเลยนะอย่าวิ่งเส้นขนานนะยังไงก็โดนด่านเรียก แล้วก็ตั้งบ่อยด้วยตรงนี้แสมดำเติมน้ำมันแป๊บนะโอ้โหรถหน้าโดนจับหน้าโดนเรียกนะรถเนี่ย 32.99 บาทตอนนี้ก็มาถึง นิคม
จอดติดเครื่องนานเกินไปนะคะ
สมุทรสาครแล้วนะครับประมาณนั้นคือของเราเนี่ย ผมเอาบัตรใบขับขี่เนี่ยไปถ่ายเอาหายไปแล้ว แล้วพอถ่ายเอกสารเสร็จเป็นเอกสารใบงานเนาะแล้วมันร่วงผมหาไม่เจอแล้วตำรวจเรียกแบบด่วนกระทันหันเฮ้ย หาไม่เจอก็เลยยื่นไปให้เขาก่อนนะครับ ก็แอบตกใจหน่อยเพราะว่าวิ่งผ่านบ่อยเขาไม่เคยเรียกนะ นึกว่าเขาจะกดคันเร่งนะเขาก็เลยไม่กดเขาก็เลยไปตรวจภาษี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินตรวจไปตรวจมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูใบอนุญาตไม่มีก็เอาตัวนี้ให้ไปดูเสร็จเขาก็บอกขอบัตรประชาชนก็ให้บัตรประชาชนไปแล้วเขาให้ไปจอดรถเดินมาก็นั่งรอเขากด หาข้อมูลว่าเราถูกต้องหมดไหมนะครับสุดท้ายก็ ถูกต้องหมดนะครับแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นขอปรับนะครับ ไม่แสดงใบอนุญาต500 บาท แล้วกันนะผมก็เลยว่าเฮ้ย รอแป๊บนึงขอเวลาหน่อยผมก็เลยไปหาหรือหาดูนะ ก็เป็นความรู้ใหม่นะก็คือ เห็นเขาบอกว่ากดเข้าไปในระบบ โทรศัพท์ตำรวจหรือระบบเข้าระบบนะมันจะหาเจอใครเคยติดใบสั่งใครเคยมีความผิดภาษีใครขาดเลยมันจะเจอใช่ไหมผมก็นึกว่าจะไม่อะไรใบขับขี่ใครขาดนึกว่าจะไม่อะไร พอเขาก็ขู่อยู่ว่าเคยใบขับขี่โดนยึดเพราะว่าโดนเมาแล้วขับอะไรพวกนี้หรือเปล่าหยุดใช้ชั่วคราวหรือเปล่าผมบอกว่าไม่มีพี่ตรวจไปเลย พอสุดท้ายหาไม่เจอเขาก็จะพาปรับผมก็เลยไปหาผมบอกว่าถ้าผมไปหาเจอพี่จะไม่ปรับผมใช่ไหม เขาก็ไม่ตอบนะผมก็เลยเดินเดินมาลื้อมาหาดูปรากฏว่าเจอ <laughs> ร่วงอยู่ตรงพื้นนั่นนะครับ เป็นว่า ไม่ได้จับผมไม่ได้นะครับวันหลังถ้าใครมาเส้นนี้ก็ลงพระราม2มุ่งหน้ามหาชัยนะครับ ก่อนจะถึงทางเข้าบางกะดีก็ออกเข้าทางหลักได้ก็เข้านะครับไม่ต้องวิ่งเส้นขนานนะครับวันนี้ผมพลาดเนาะ ก็ประมาณนี้พูดคุยแชร์ประสบการณ์ในแต่ละวันให้ฟังกันเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับคอมเมนต์หน่อยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์นิดนึง คิดเห็นยังไงคอมเมนต์นิดนึง
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไล เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย